กราบสวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลเมดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม White Sky Channel เอาละครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำ puzzle ส่วนใครที่ยังไม่รู้จุดก็สามารถดูตามผมได้เลยนะฮะ ก่อนไปเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูกัน ไปเริ่มกันเลย โอเค puzzle จุดนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีทำเลยในกันนะครับ ก็มาทำให้ระเบิดก่อนนะครับ ดอกไม้พวกนี้นะฮะ ให้ระเบิดให้เกิดเป็นแท่งสายฟ้าเนี่ยมันเรียกแท่งสายฟ้าก็มา นี่ได้สองฝั่งเลยครับ โอเค ถ้าแท่งสายฟ้าเราอยู่สองฝั่งอย่างนี้ก็คือเราสามารถเชื่อมกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมเรามาดูกันเลยนะครับ วิธีการเชื่อมมาเอาไอ้ตรงนี้ครับหนึ่งอันฟึบนี่ แล้วก็ตรงนี้อีกอันนึง มีทั้งหมดสองอันนะครับไอ้ตัวเชื่อมสายฟ้าเนี่ย เราต้องทำให้มันเชื่อมสองทางนะครับ มาดูกันใหม่นะครับคุณผู้ชมผมจะใช้วิธีนี้นะฮะจะวางตรงนี้หนึ่งจุด แล้วตรงนี้หนึ่งจุดให้มันเชื่อมกันฝั่งเดียวนะครับ แล้วก็เอาตัวเราอะให้ไปติดสายฟ้านะครับ ก็คือใช้อิเล็กโตรกรานัมก็ได้ หรือว่าเราวิ่งไปชนดอกไม้ไฟฟ้านี่ก็ได้ครับ เราก็เดินมาตรงนี้เลยเนี่ย มันก็จะพุ่งมาหาเราสองฝั่ง แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับทำให้เป็นสายฟ้าเป็นเส้นสองทางนะครับ นี่หนึ่ง สองนี่ครับ ได้แล้วโอเค เมื่อกี้มันติดแป๊บเดียวมันก็ได้เลยนะครับเรียบร้อยจุดนี้เนาะโอเคเรามาดูจุดนี้กันนะครับ เป็น puzzle สองฝั่งนะฮะ นี่เริ่มกันเลย ถ้าคุณผู้ชมคนไหนทำไปแล้วก็ออกเกม reset ใหม่ได้นะครับ แล้วก็เข้ามาจุดเดิมเนาะ โอเคดูตามผมแล้วกัน ผมไม่มีสูตรอะไรนะครับ ผมแค่ทำไปเรื่อยครับ แบบ เข้าใจยังไงผมก็ทำอย่างนั้นนะครับ ทำตามความเข้าใจของตัวเองนะครับ ผมประมาณนี้เลย โอเคได้แล้วครับคุณผู้ชม ปะกันต่อ ก็อยู่ตรงหมู่บ้านฮิกิเลยนะฮะ จุดนี้เราต้องหาทานุกิที่อยู่แถวนี้ครับ ผมถ่ายไม่ทัน ทานุกิก็จะบิงมาจนกลายเป็นดาบนะครับ แล้วเราก็เดินมาตรงกล่องนะฮะ ก็สามารถเปิดกล่องได้เลยนะครับ จุดนี้อยู่ในโดมทาทาระสุนะนะครับ ใครที่ทำ quest โลกเรื่องราวแห่งทาทาระเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยครับ มีโดมปลดแล้วก็มาทำ puzzle ตรงนี้เนาะ puzzle ก็จะอยู่บนนี้ ถ้าทำเสร็จหมดแล้วจะไม่มีสายฟ้านะฮะ โอเค เข้ามาทางขวามือเราครับ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆเลยนะฮะ แล้วก็บินตามมาเลย โอเคเรียบร้อยครับเป็นกล่องทองด้วยนะฮะคุณผู้ชม จุดนี้คือตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ต้องมาเอาอิเล็กโตรกรานัมนะครับในการปรับเข็มทิศนั่นเองเนาะ ให้มันอยู่ได้นานๆหน่อยครับเราจะทำให้เข็มทิศหันไปในแนวที่แบบเนี้ยครับที่มีฟ้าผ่าลงมาอย่างเงี้ยเอาอิเล็กโตรผมหมดเดี๋ยวผมวาร์ปแป๊บปื๊บนี่มันต้องมีฟ้าผ่าลงมาแล้วก็เป็นเกาะอย่างเงี้ยครับถึงจะได้อันนึงเนี่ย หันไปทางนู้นเนาะ มาดูอันที่สองกันครับ นี่ฟ้าผ่าแล้ว ให้มันเป็นเกาะขึ้นแบบนี้นะครับผมก็ยืนรอจนไฟฟ้าหมดนี่แหละขี้เกียจเดิน หันมา ได้แล้วครับโอเคหันมาฝั่งนี้ครับนี่นะครับ เมื่อกี้มันบังนิดนึงครับแต่เข็มทิศก็หันมาประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีไอ้นี่โผล่ขึ้นมานะครับคนที่ยังหาซีรีส์ไฟฟ้าไม่ได้ตัวที่สามครับก็จะเป็นจาก quest นี้เลยโอเคได้ความสำเร็จด้วยเรียกอิเล็กโตรกรานัมขึ้นไปในเกาะ สายฟ้านั้นได้นะครับโอเคมีคลิปนึงผมสอนผิดวิธีไปเอาอิเล็กโตรกรานัมแล้ววิ่ง นี่ฟ้าผ่าแล้วครับ แล้วก็ให้มันมีเกาะขึ้นนะคุณผู้ชม มันยังไม่มีเกาะโอเคผ่าตรงตรงเป๊ะ เดี๋ยวเรามาตัวนี้ต่อนะครับ ต้องให้มันมีเกาะขึ้นด้วยนะครับไม่ใช่ฟ้าผ่าอย่างเดียวเนาะ ผ่าลงตรงเข็มทิศอะ โอเคนี่ได้แล้ว เรียบร้อยครับคุณผู้ชมคนไหนที่ยังติด quest ไหนอยู่ก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะฮะบ๊ายบาย